โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่เกม Youtuber Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเควันนี้พี่จะมาให้ดูสตูดิโอ NeFlipz นะครับผมแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้มาอัปเดต Subscribe กันก่อนดีกว่านะครับผม Subscribe ก็ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับประมาณนี้นะและก็อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งล้านล้านเหรอ <laughs> หนึ่งล้านล้านวิวนะครับผมโอเคก่อนจะไปชมคลิปนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผมนี่กล้องเราก็เป็นอย่างนี้นะฮะตอนนี้ <laughs> กล้องอะไรวะเนี่ยโอ้โห what the fuck มา Welcome to NeFlipz Studio โอ้โหบึ๊บมาแล้วครับผมอ่าเราจะมาให้ดูโซนแรกก่อนนะครับผมมาหนึ่งสองสามปุ๊บอ่าโซนแรกเป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมนี่ก็จะมีถังขยะอยู่ตรงนี้นะครับถังขยะที่ไม่มีขยะให้ทิ้งเลยเออไม่มีขยะเลยแล้วก็เป็นโซฟานะครับนั่งดูทีวีนั่งดูแบบเน็ตฟง Netflix อะไรเงี้ยเออได้เหมือนกันนี่นั่งดูชิวๆนะนั่งกับไอ้น้องหมีตัวนี้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นโล่นะครับโล่หนึ่งพันล้าน โล่พันล้าน subscribe นะครับผมมันจะได้โล่นี้มานะครับนี่ โอเคแล้วตรงนี้เป็นพวกล็อกเกอร์นะครับที่เก็บของตรงนี้เป็นต้นไผ่นะครับ bamboo นั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะใช้เป็นพื้นสีแดงนะครับไฟ ไฟผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งเหมาะกับเกมเมอร์มากสีแดงก็ได้นะจริงๆแต่สีน้ำเงินมันดูแบบเย็นดีไง มันดูเย็นนะถ้าปิดไปแบบมันก็ห้องจะดูร้อนนะเปิดไว้ดีกว่ามันจะแบบดูเย็นนะดูเปิดแอร์โซนแรกก็หมดไปนะครับผมมาโซนต่อไปเป็นโซนคาสิโนครับโซนเครื่องเล่นนะครับผมอ่ามีเครื่องเล่นอยู่ที่บ้านนะครับสตูดิโอตรงนี้ก็แบบนั่งเล่น <laughs> ตัวอ้วนเลยเข้าไปแล้วตัวอ้วนตรงนี้เป็นชั้นวางของนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะกาชาปองใช่ไหมเขาเรียกว่ากาชาปองใช่ไหมแล้วก็มีพวกที่กดน้ำนะครับเผื่อแบบหิวน้ำอะไรเงี้ยแบบพนักงานเงี้ยหิวน้ำอ่ะอยากมาซื้อน้ำใช่ไหมกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคตรงนี้เป็นตู้เล่นเกมเหรอเออน่าจะใช่นะตู้เล่นเกมมีสองตู้นะครับตรงนี้ก็เป็นตู้สุ่มตุ๊กตาตู้จับตุ๊กตาครับบอกเลยตู้นี้ไม่มีโกงนะครับตู้นี้ไม่มีโกง <laughs> เฮ้ยเอาเป็น first person ดีกว่านะเออจะได้แบบได้ feel นิดนึงนี่นะครับตู้คีบตุ๊กตาตุ๊กตาก็จะหล่นตรงนี้เดี๋ยว <laughs> ช่องเล็กกว่าตู้ไอ้นี่ช่องเล็กกว่าตุ๊กตาอีกตุ๊กตามันจะออกมาไงวะเดี๋ยว <laughs> โอ้โหไม่สมส่วนเลยตรงนี้เป็นโต๊ะสนุกนะครับเอาไว้แทงสนุกกันนะเนี่ยโหสวยงามนะชั้นวางของนี้พูดไปแล้วมาโซนต่อไปนะครับผมก็จะเป็น โซนถ่ายภาพนะครับผมโซน green screen นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะทีมงานนะครับตรงนี้เป็นโต๊ะเอ้ยตรงนี้เป็นผ้า green screen นะครับผมก็จะมาถ่ายงานตรงนี้ได้นะฮะแบบเปิดให้เช่าด้วยนะใครมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบสามสองหนึ่งแชะแชะอะไรอย่างงี้เออ ตรงนี้เป็นตู้ปลานะครับที่ไม่มีปลาสักตัวเลยเออปลาอยู่ไหนหมดวะ แล้วตรงนี้เป็นโล่ที่ได้มาจากโค้ดนะครับ นี่โล่โล่แดง ตรงนี้เป็นใบไม้นะครับ เอาไว้ซึมซับอากาศนะครับ เอาไว้ถ่ายเทออกซิเจนนะครับผม ผลิตออกซิเจนในห้องนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นนี่เรานั่งโต๊ะได้ด้วย เป็นโซนของทีมงานนะครับผม เมาส์ก็จะเป็นเมาส์กอเลียสนะครับ กอเลียสเมาส์จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบเจาะรูนะฮะ นี่คีย์บอร์ด gaming เลย ทีมงานนี่แบบอยากแอบเล่นเกมนะครับ นี่คอม นี่ผมเก็บรายละเอียดนะครับ มีคอมนะครับผม นี่ มีเคสด้วยนะฮะ มีเครื่องคอมด้วยนะครับผม ไม่ได้มีแค่จอเปล่าๆนะ <laughs> โอเค โซนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผม นี่ สวยไหมฮะ สวยไหมฮะ ติชมได้ครับ พี่ว่า พี่ว่าน่าจะถูกใจทุกคนนะครับผม มา โซนต่อไปเป็นโซนไฮไลท์แล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ฟึบ นี่ เป็นโซนห้องนอนแล้วก็โซน cast เกมนะครับ โซนทำงานของพี่นะครับผม เออ ตรงนี้ก็เป็นที่กั้นนะฮะ ที่กั้นมีอยู่สองอันครับ นี่เป็นทางเข้าไม่มีประตูนะครับ เพราะว่าไม่มีซื้อเข้ามานะครับ หันขวาก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ เป็นตู้กดน้ำอันเดียวกับนู้นเลย เนี่ยตู้เย็นจะมีสองตู้เลยนะครับผม ถ้าแบบอยากกดน้ำก็มาตรงนี้ อยากเสียตังค์ไง <laughs> ถ้าอยากฟรีก็ตรงนี้ กดแล้วมาเก็บตรงนี้เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ ตรงนี้เป็นเตียงนอนครับ นอนได้ เออ นอน ตื่นขึ้นมาฟึบ ก็เจอคอมของตัวเองนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรวาง <laughs> น่าจะมีแบบพวก หุ่นยนต์อะไรวางสักนิดนะ แบบกันพากันดั้มนะครับผม โอเค มุมนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ เป็นโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะมีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เอาวางของพวก accessory อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไมค์ cast เกมนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็เป็นคอมพี่นะครับ ใช้ห้าจอเลย <laughs> ห้าจอเดี๋ยวใช้ทำอะไรวะ สามจอก็เหลือเฟือแล้วครับผม ถ้าชีวิตจริงอะชีวิตจริงพี่ก็ใช้สองจอเองนะครับ นี่คีย์บอร์ด โอ้โห คีย์บอร์ดแบบ custom นะครับ คีย์บอร์ดคล้ายๆแบบของพี่เลยนะฮะ คีย์บอร์ด custom นะครับ นี่นั่งตัดงาน อ่า นั่งตัดงาน อ่า ตรงนี้เป็นเครื่องคอมนะครับ สเปคประมาณ สามแสน นะครับผม แล้วก็เป็น ทางนี้จะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ นั่นก็คือโล่ NeFlipz นะครับผม โอ้โห ของจริงไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีสิทธิ์ได้มันหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โล่เขียนว่า NeFlipz นะครับ อ่า นี่เป็นโล่แสน sub นะครับ ต่อมาเป็นโล่หนึ่งล้าน subscribe ครับ โล่ หนึ่ง เอ็ม นั่นเองนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ โล่ หนึ่ง เอ็ม เป็นโล่ทองนะครับ สีทองนะครับ แต่ว่าพี่เปิดไฟ แอล อี ดี เป็นสีน้ำเงินไง มันเลยสะท้อนเป็นสีนี้ไง แล้วก็นี่เลยครับผมโล่สิบล้าน subscribe นะครับผม <laughs> นี่ เออ มีทุกโล่แล้วนะ โล่พันล้านยังมีเลย โอเค ห้องพี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ มันตันแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วครับ เล่นไปก็มีแต่แบบอัพคอมกับไอ้กล้องอ่ะ แค่นี้นะครับ แค่อัพคอมกับกล้องนะครับ เดี๋ยว <laughs> เอาเอ้ยหวัดดีหวัดดี แค่เอาคอมกับกล้องนะฮะ เฮ้ยพูดรอบที่สามแล้ว what the fuck โอเคออกไปข้างนอกกันบ้าง เฮ้ยไม่ไม่ไม่อยู่ข้างในดีกว่า จะได้แบบวิวดีไง <laughs> โอเคผมพี่ว่ามันตันแล้วจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว เล่นแป๊บเดียวก็เบื่อครับเกมพวก Simulator อะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ชอบนะ พี่ชอบมันเพลินดีอะเล่นแบบวันสองวันอะไรเงี้ย เพลินดี โอเค ใครมีเกม Simulator แบบแนวเงี้ยแบบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับ map นี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมเออใครไม่รู้วิธีเล่นก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ